สวัสดีครับ พบกับช่องนี้ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับแล้วก็คลิปนี้ครับเป็นคลิปวิเคราะห์เลขมงคลฮานอย นะผมจะมาไม่บ่อยสำหรับฮานอยนะถือว่าวันนี้วันอาทิตย์วันพิเศษ เสาร์อาทิตย์มักจะมาให้นะครับส่วนวันธรรมดาผมไม่ได้ให้นะก็จะเป็นลาวนะส่วนใหญ่นะครับส่วน คลิปนี้วันที่หก วันอาทิตย์นะครับผมอัดณคืนวันที่ห้านะครับผลออกเรียบร้อยแล้วด้วยของที่ห้าเดี๋ยวเรามาดูผลกันแต่อันดับแรกก่อนเลยนะครับสำหรับคนเพิ่งเข้ามาดูก่อนอันนี้ผมปฏิทินจีนนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของถ้าใครจะดูเรื่องอะไรต่างๆก็ stop ดูเอาเองได้นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมจะมาดูในส่วนของเอ่อ นี่ครับ ในส่วนของ เอ่อ edit โอเคนี่ในส่วนตรงนี้ครับ ทิศโชคลาภครับทิศโชคลาภนะครับที่ผมดูมามันคือทิศใต้นะครับทิศใต้หมายความว่าถ้าจะเน้นโชคลาภยังไงนะครับอยากจะ เอ่อเขาเรียกว่าเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภให้มองในเรื่องของทิศใต้ไว้นะครับทิศใต้ไว้นะ อืม อืมลงลายเซ็นนิดๆหน่อยๆไว้ นะครับเอาละ มาดู วิเคราะห์เลขมงคลฮานอยหน่อยนะผลของวันที่ห้าครับก็คือวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับผมให้ไว้ในกลุ่มตลอดนะครับในกลุ่มผมให้ทุกวันนะแต่ผมไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องทำทุกวันผมไม่ไหวเหนื่อยนะครับ มาดูเลขดับครับเลขดับแปดเก้าครับมีเห็นดับอยู่นะครับในส่วนของปกติ นะในส่วนของปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับเห็นกันอยู่นะก็ผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเลขดับคราวนี้มาดูถึงเลขปกติกันก่อน พิเศษครับอันนี้นี่เรียกเสียงเฮฮากันอยู่พอสมควรนะครับเรียกเสียงเฮฮาอยู่พอสมควรเข้านะครับทุกดอกทุกตรงนะ ทุกดอกทุกตรงเลย นะ ทุกดอกทุกตรงเลยนะครับ เต็มๆไปส่วนปกติครับ แม้จะโดน แม้จะโดนเลขดับไปหนึ่งตัว เราไม่ย่อท้อครับห้าเจ็ดครับ ยังมาให้เห็นอยู่นะยังมาให้เห็นอยู่ใครที่ตามก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะ พูดง่ายคือใครรูดห้านะครับ รูดหกอะครับพูดง่ายๆเซตที่ผมตีสี่เหลี่ยมอยู่นี้ ซัดเรียบ ซัดเรียบนะครับรูดห้ารูดหกซัดเรียบนะครับนั่นหมายความว่าคุณได้แล้วแน่นอนพิเศษปกติ นะรับกันไปก่อนเลยนะครับถัดมาครับในส่วนของ วี ไอ พี วี ไอ พี น่าจะผิดพลาดหมดเลยนะเพราะว่าได้เก้าแปดเก้ามาซึ่งเต็มเต็มเลขดับเต็มชนิดที่เต็มดอกเลยนะครับส่วนศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้มองไว้แม้ผมจะเล็งไว้ว่าหลักสิบน่ามองอยู่นิดหน่อย นะขีดเส้นใต้ไว้เล็กๆว่าเออ ก็น่ามองนะนะครับแต่ก็ไม่ได้มองว่ามันจะเบิ้ลออกมาด้วยซ้ำนะอย่างน้อยสุดก็ซัดกันไปเต็มๆครับสำหรับพิเศษกับปกติ นี่ก็ทั้งหมดกี่งวดแล้วนะครับก็น่าจะประมาณสัก หนึ่ง สอง สามนะครับสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับอันนี้หลุดครับสิบสองงวดติดนะครับผมให้อยู่ตลอดนะ ให้อยู่มาตลอดเลยนะครับสิบสองงวดติดเอาล่ะครับมามาดูในส่วนของ วันที่วันนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นจะดูวันนี้ผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เป็นครั้งแรกนะครับว่าผมไม่มีการแจกสูตรนะต่อจากนี้ที่ผมจะเขียนเนี่ยเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดของเอ่อ วิเคราะห์มงคลลาวด้วยเช่นกันก็จะได้ไม่พลาดนะครับ นะ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะ มา วิเคราะห์ เลขมงคล ฮานอยครับ ประจำวันที่เท่าไหร่ครับวันที่หกครับ เดือนสิบเอ็ดครับ สิบสองงวดติดไปแล้ว มาดูว่า Lucky Number จะเกิดขึ้นไหมนะครับสำหรับ งวดที่สิบสามคืองวดนี้จะติดติดกันอีกไหมหรือ จะสต็อปไว้แต่เพียงเท่านี้นะ แต่ถ้าใครย้ำอีกครั้งหนึ่งครับอยากจะมาดู มาเห็นวันอื่นด้วยนะครับกด เข้ากลุ่มในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฟรีนะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เลขสิบเก้าประตูก็คือเลขที่ผมจะมาจับนั่นเองนะครับ มาดูกันครับนี่คือหนึ่ง โทษทีครับ หนึ่ง หกครับผมมองหกนะ ยังติดหกไว้อยู่แล้วก็ติดเก้ามาครับรอบนี้นะ เอาเก้ามานะเอาเก้ามา ถ้ามันจะเป็นเลขซ้ำเลขไม่ซ้ำยังไงไม่สนใจครับผมเป็นคนอย่างนี้นะอย่างรัฐบาลรอบที่แล้ว ผมก็ให้เลขซ้ำไว้ นะครับหนึ่งศูนย์หกเลยนะครับซ้ำไปอีกรอบหนึ่งก็มานะครับก็มานะก็มา อ่ะตามนี้ครับนี่คือวิเคราะห์ เลขมงคล ฮานอยครับ ประจำวันที่หกครับ นะซึ่งใครอยากจะดูต่อวันอื่นๆกดลิงก์ในรายละเอียดคลิปด้านล่างได้เลย นะครับแล้วก็ใครอยากดูคลิปของฮานลาวพรุ่งนี้ ก็คือลาวของวันที่เจ็ดนะครับก็กดติดตามไว้ครับนะผมจะเอามาลงทุกๆครั้งสำหรับลาว และรัฐบาลรอดูได้นะครับมีอยู่ให้ตลอดนะ ยังไงวันนี้ครับผมขอให้คนที่ดูมาถึงที่วินาทีนี้เฮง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 ครับเกิดผลเฮงเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าทิศทางไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนไม่ว่าจะ ดูแนวทางผมและตามแนวทางผมหรือไม่หรือจะไปดูแนวทางผมใครก็ตามแต่แล้วคิดเลขขึ้นเองก็ตามแต่ขอให้เกิดความเฮงความปังครับ ผมลืมตรงนี้ไปเนี่ยสิบเก้าประตูใช่ไหมก็คือเลขหกกับเลขเก้าครับนี่ตามนี้เลย นะ ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากด้วยครับสวัสดีครับ